ตลาดวันนี้ต้องเรียกว่าเรากำลังเจอการปรับฐานครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนหน้านี้ หนึ่งพันห้าร้อย ลงมาเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่า ครั้งนี้ก็จะลงจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อาจจะเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ
ไม่น่าหลุด พันสี่ร้อย ใช่ไหมคะ
อยู่ อยู่ที่คำพูดคุณทรัมป์ครับ
ทำไมการมาของคุณทรัมป์ถึงเป็นลบกับตลาดหุ้นไทยคะคุณมงคล
เอ่อ ตัวคุณทรัมป์เองเนี่ย การมาของเขาเนี่ย แค่เขามาเนี่ย หุ้นตอนนั้นที่เราวิเคราะห์กันน่ะ แค่เขามาเนี่ย หุ้นมันก็จะลงไป หนึ่งสี่ห้าศูนย์ อยู่แล้ว แค่เขามานะ เพราะว่าเขามาปุ๊บ ทุกคนบอกว่ามันมีแพ็กเกจติดมา คนไม่ชอบแพ็กเกจพวกโปรพวกนี้มันไม่ชอบ ก็คือแพ็กเกจประเภทจะเล่นงานพวกจีนเนี่ย อันนี้คนกลัว งั้นยังไงก็ตามแค่เขามา เราก็เห็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ แล้วล่ะ แต่คราวนี้เลเวลของเขาเนี่ย เขามาปุ๊บ เดี๋ยวต้องดูครับว่า เข้าใจว่าเขาจะเข้าทำเนียบเนี่ย น่าจะพรุ่งนี้หรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูเขาพูดว่าเขาพูดรุนแรงไหมกับเรื่องนโยบายการค้า ถ้าจะพูดนโย นโยบายการค้ารุนแรงปุ๊บ ก็อาจจะกลายเป็นเราอาจจะต้องเห็น หนึ่งสี่สามแปด หรือถ้าแรงกว่านั้นเนี่ย อาจจะเห็น หนึ่งพันสี่ร้อย จุดก็ยังได้ ขึ้นอยู่กับเลเวลการพูดของคุณทรัมป์แหละ ว่าจะเป็นยังไงต่อผลกระทบที่มาจากเรื่องการภาษีเนี่ย หรือว่าเรื่องการแทรกแซงเนี่ย ตัว ตัวยางก็จะเป็นพวก เอส ที เอ พวกเนี้ย เอส ที เอ พวกเนอร์ พวกนี้ ถ้าเป็นประมงก็จะเป็นพวกไทยยูเนียนนะครับ ไทยยูเนียน หรือไม่อาหารสัตว์เนี่ย พวก ไอ ที ซี หรือ เอ ไอ ผมว่าเขา เขาคงไม่แบนหรอกนะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เอ่อ สินค้าเกษตรส่วนอื่น พวกข้าว พวก พวกอะไรน้ำตรงน้ำตาลพวกเนี้ย หรือ หรือมันเนี่ย ไม่ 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 ไม่ใช่สินค้าที่อเมริกาจะมายุ่ง ไม่ ไม่ ไม่ได้แตะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง เรื่องยางนะครับ เป็นหลักเลย อ่า ปาล์มนี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะ อเมริกาก็ไม่ค่อยยุ่งอะไร ที่ยุ่งหนักๆน่าจะเป็นสินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมก็คือ อี วี แต่ อี วี เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ประเทศไทยเองเนี่ยไม่ ที่มาลงทุนในไทยอ่ะ อ่า ส่วนใหญ่แล้วจีนมาลงตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบต่อผู้ประกอบการจะไม่ค่อยมี แล้วก็นิคมอาจจะโดนไหม อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้างเรื่อง เรื่องตัวคนที่ย้ายมาเนี่ยอาจจะย้ายมาช้าลงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อื่นๆก็อีกอันหนึ่งครับ มีคนไปพูดเรื่องว่าธุรกิจที่เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์อย่างฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะโดนด้วย แต่ผมบอกว่าฮาร์ดดิสก์จะไปโดนได้ยังไง ไม่น่าจะโดน เพราะว่าอะไรป่ะ ฮาร์ดดิสก์ในเมืองไทยที่มีอยู่มันคือ Western Digital กับตัว Seagate ซึ่งพวกนี้มันเป็นการผลิตเพื่อส่งออกไปที่เขา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคนของเขาเอง เขาจะมาขึ้นภาษีไม่ควรนะ เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์ไม่ต้อง หรือว่า S-Tech ที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะครับ ส่วนอื่นๆ นิคมควรจะกลัวไหม นิคมอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยเจตนามาเล่นที่ไทยแบบตรงๆเลยเนี่ย บอกว่าประกาศว่าไทยนั้น อ่า คุณไปแทรกแซงค่าเงินบาท หรือว่าไทยเป็นปรปักษ์กับเขาด้วยเหตุผลนู่นนี่นั่น อันเนี้ยมันอาจจะทำให้ อ่า การลงทุนที่ ที่จะลงทุนที่วาอมตะ หรืออะไรก็ตามที่เป็นนิคมอาจจะช้าลงได้ อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่เราพอมองเห็นได้นะครับ กับเรื่องนโยบายการค้าผ่านในเรื่องของนโยบายภาษีของตัวอเมริกามาครับ